แปรงสีฟันซอลรับแจ้งเกิดทั่วไทย
ช่วงนี้สนับสนุนโดย แปรงสีฟันซอลส์ Active Gum Care แปรงนุ่ม แปรงสะอาดไม่บาดเหงือก
สวัสดีครับพบกับผมเบียร์แก๊งข้าวปุ้นครับกับแปรงสีฟันซอลรับแจ้งเกิดทั่วไทยปี4และวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาที่หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับผมคุณผู้ชมครับน่าเสียดายจริงๆและต้องขออภัยอย่างแรงนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับน้องหญิงนะครับน้องหญิงเธอป่วยไม่สามารถมาได้นะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะเธอส่งพิธีกรมาครับ
ต้องเป็นห่วงนะคะป่วยยาวๆป่วยนานๆป่วยให้สบายใจไปเลยค่ะ
และพิธีกรที่จะมาทำหน้าที่แทนน้องหญิงหญิงก็คือน้องลูกกิ๊กเจ้าเก่านั่นเองครับว่าแต่ว่าอวยพรให้พี่หญิงอวยให้สบายใจเนี่ยเอ๊ะมันฟังแปลกๆนะตัวเองมันเหมือนใช่ยังไงไม่รู้เนอะน้องลูกกิ๊ก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เบียร์
คุณผู้ชม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
โอ้โหคิดว่าเป็นใครน้องกิ๊กนี่เองแม่น้องกิ๊กมาที่หัวหินเนี่ยทำการบ้านมาเปล่า
โอ้ยไม่อยากจะเมาส์รู้ทุกซอกทุกมุมของที่นี่ทุกตารางนิ้ว
จริงอะ อะไรที่ทำให้ประจวบดังที่สุด
ครีมไข่มุกกวนอิม
โอ้กับผมประจวบจำปาทอง
เขาหมายถึงจังหวัดประจวบครับไม่ใช่ประจวบจำปาทองเจ้าของครีมไข่มุกจากไต้หวันแม่มุกเยอะจริงๆเลยนะตัวเอง
พี่เบียร์รู้เปล่าเพลงประจำหัวหินอะร้องไง
ไม่มีหัวหินไม่มีเพลง
ถือหัวหินละเป็นหินมีหอยฝรั่งนางคอยเอาไม้แหย่หินอุ้ยทำยังไงถึงจะได้หอยกินอุ้ยทำยังไงถึงจะได้หอยกินเอาไม้ไปทิ่มถึงจะได้กินหอย
แทนแทนแทน
มันใช่ที่ไหนละน้องลูกกิ๊กฮะเพลงนี้เพลงชิงฉับทั่วเขาแต่งร้องกันเล่นแหมมั่วจริงๆเลยนะน้องลูกกิ๊ก <laughs> เอาเป็นว่าคนแรกที่จะมาแจ้งเกิดจากข้อมูลบอกว่าให้มาที่โรงเรียนเทศบาลบ้านเขาเต่าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเองนะครับเขาบอกว่ามีคนเสียงดีเพียบว่าแต่เอ๊ะถามใครดีเนี่ยอ้าวนั่นใครแหมสงสัยจะเป็นเด็กแสบครับโดนทำโทษให้คาบไม้บรรทัดยืนขาเดียวหน้าเสาธงโถโถโถมีคนเสียงดีไหมมีค่ะเดี๋ยวหนูพาไป <laughs> ดูสิครับขนาดโดนทำโทษยังมีน้ำใจพาไปแถมยังกระโดดกระต่ายขาเดียวไปส่งอีกแหมจรรยาบรรณแรงกล้าจริงๆเลยนะตัวเองถึงแล้วเหรองั้นก็เข้าไปเลยตาเบียน้องลูกกิ๊ก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวมาทำไมมีธุระอะไรเหรอ
คือ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดค่ะกรอกใบสมัครรายละเอียดก่อนว่าจะมีความประสงค์ที่จะมาทำอะไรที่นี่ค่ะเพราะที่นี่เราไม่ไว้ใจคนแปลกหน้า
รู้สึกว่าจะมาผิดที่แล้วนะตาเบียน้องลูกกิ๊กมีกรอกรายละเอียดด้วยเอาเป็นว่ากรอกไปเหอะทำตามระเบียบเขาหน่อยกันแล้วกัน
ต้องการนักร้องเสียงดีโอ้แน่นอนที่นี่มีค่ะ แต่ว่านะคะความสามารถพอหรือเปล่าที่จะมาเอานักร้องของเราที่นี่เราจะทดสอบความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์ก่อนแล้วกันนะ
นี่คุณครูครับมาหานักร้องเสียงดีต้องมาทดสอบความสามารถทางวิทยาศาสตร์ด้วยแหละครับมันเกี่ยวกันตรงไหนเนี่ย
Ba บวก 2Na บวก Ca บวก Ti นำไปต้มจะเกิดอะไร
บ้านสองหลังครับ
อ๋อไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ยอมค่ะ
ยอม
ยอมครับ
บา
นานา
นานา
คาทิ
กะทินำไปต้มเป็น กล้วยบวชชี
เป็นยังไงล่ะครับ BA บวก 2NA บวก GA บวก TI นำไปต้ม เฉลยคือกล้วยบวชชีเฮ้ยมันอยู่ในสูตรเคมีเล่มไหนกันครับอาจารย์เฮ้ยปวดหมองที่สุด
ทีนี้ภาษาอังกฤษ
A ถึง Z มี D กี่ตัว
ตัวเดียวครับตัวเดียว
No คุณยอมไหม
ผมยอมครับ
ยอมค่ะ
A ถึง Z มี D 3ตัว
3ตัวยังไงครับ
A B C D นอกนั้นเลว
จริงด้วยครับคุณครู A ถึง Z มีดีแค่3ตัวเท่านั้น ตาเบียนน้องลูกกิ๊กนี่มันโรงเรียนเขาเต่าหรือว่าโรงเรียนเชิญยิ้มกันแน่เนี่ย
ผมจะพบได้ยังครับเนี่ย
เชิญคุณครูแสงเพ็ญศรีพรนะคะที่ห้องประชุมค่ะ เนี่ยค่ะครูแสงเพ็ญค่ะ
สวัสดีครับ
กว่าจะเจอตัวได้ต้องบอกว่าเลือดตาแทบกระเด็นเลยนะตาเบียน้องลูกกิ๊กอาจารย์เสียงดีท่านนี้ก็คืออาจารย์ตู่ผู้แจ้งเกิดท่านแรกของเราอาจารย์ตู่มีชื่อจริงว่านางสาวแสงเพ็ญศรีพอมีอาชีพเป็นข้าราชการครูโดยสอนอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลบ้านเขาเต่าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเองอาจารย์ตู่สอนวิชานาฏศิลป์ให้กับเด็กๆอาจารย์ตู่เป็นคนร่าเริงเรียบร้อยแต่เวลาจับไมค์จะกลายเป็นคนละคนอาจารย์ตู่ฝันไว้ว่าถ้าตัวเองไม่ได้เป็นครูอีกอาชีพหนึ่งที่ตัวเองต้องทำให้ได้ก็คือการเป็นนักร้องดำเนินรอยตามพี่จินตลาภูลาภนักร้องคนโปรดของตัวเองนั่นเอง
ตอนนี้นะครับให้อาจารย์แสงเพ็ญนะครับวอร์มเสียงไปก่อนนะครับอาจารย์ฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราสองคนก็ไปหาอีกท่านหนึ่งดีกว่า
ไปเลย
ไปกันเลยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับอาจารย์สาวเสียงดีนั่นก็คืออาจารย์แสงเพ็ญผู้แจ้งเกิดท่านแรกของเรานั่นเองแต่เหยื่อผู้กล้าอีกหนึ่งท่านว่าแต่ว่านั่นอะไรนะมารำอะไรกลางป่าไผ่แต่งชุดสเต็มยศซะด้วยสิเฮ้ยคนหรือว่านางไม้กันแน่เนี่ยแต่ไม่เป็นไรสาวๆทั้งนั้นเลย <laughs> ถ้างั้นเข้าไปคุยกันก่อนกันแล้วกันนะตาเบียร์น้องลูกกิ๊ก
อันนี้คนหรือเปล่าครับ
ใช่จ้า
คนจริงๆนะฮะ
ใช่จ้า
ไหนขอจับตัวที่ยังอุ่นอยู่หรือเปล่า
โอ๊ยอันนี้ไม่ใช่แล้วจ้า
แหมเมื่อกี้ยังกลัวอยู่เลยไม่ใช่เหรอตาเบียดูสิครับเห็นตัวอุ่นๆเลยจับมือน้องเขาซะแน่นเลยนะพ่อคุณชี้ก่อนจริงๆเลยนะตาเบีย
ไม่หญิงครับและไอการรำมันบอกอะไรได้มั่งฮะ
การรำ
เห็นผมเห็นมีอย่างงู้นอย่างนี้คืออะไรฮะ
อ๋อเขาเรียกว่าท่าทางเป็นนาฏยศัพท์เป็นภาษาท่าของนาฏศิลป์ไทยจ้า
อ๋ออย่างไปอ่ะ
ไปเรา
อ๋อเดี๋ยวไม่หญิงไม่
อ้าวตาเบียก็บอกให้ไปไม่ใช่เหรอพวกแม่หญิงเขาก็ไปกันสิตาเบียแหมเสื้อจริงๆเลยนะครับแม่หญิง
ไปนะจ๊ะไปจ้ะ
มา
กวักเข้ามาจ้ะมา นอกจากนั้นนะจ๊ะของเราก็ยังมีค้าเรียนแบบธรรมชาตินะคะยังไงคะ
ครับผม ไหนขอดูเรียนแบบธรรมชาติยังไงฮะ หนึ่งท่าธรรมชาตินี่ไง
오빤 강남스타일.
นี่มันกังนำสไตล์ไม่ใช่นาฏศิลป์ไทยแล้วนะครับแม่หญิงแหมทำไปได้นะตัวเอง
แต่ละคนเนี่ยนอกจากจะรำเก่งแล้ว เต้นเก่งแล้ว ยังมีน้ำเสียงที่ไพเราะจ้า
ใครเสียงดีสุดในนี้ครับผม
นู่นเลยจ้า น้องอิงฟ้าจ้า
และนี่คือน้องอิงฟ้า น้องที่รำเก่งเสียงดี ผู้แจ้งเกิดคนที่สองของเรา น้องอิงฟ้า ฉายาที่เพื่อนตั้งให้ หรือน้องตู่มีชื่อจริงว่า นางสาวนาฏนภาไตรจอหอ น้องตู่ชอบการรำมาตั้งแต่เด็ก หลังจากจบปริญญาตรี จึงรวบรวมกลุ่มกับเพื่อนๆที่มีใจรักทางด้านการรำรับงานโชว์ทั่วประเทศ นอกจากการรำแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่น้องตู่ชอบเป็นชีวิตจิตใจ เช่นเดียวกันก็คือ การร้องเพลงนั่นเองฝันเล็กๆสักวันหนึ่ง ตัวเองจะต้องมีเพลงมีอัลบั้มของตัวเองให้ได้
น้องอิงฟ้าครับพร้อมยังครับผม
พร้อมแล้วจ้า
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปกันที่ลานรับแจ้งเกิดกันเลยครับ และช่วงนี้นะครับสนับสนุนโดยแป้งสีฟันซอลแอคทีฟกัมแคร์แป้งนุ่มแป้งสะอาดไม่บาดเหงือก
แป้งนุ่มแป้งสะอาดไม่บาดเหงื่อ และที่ยืนหน้าตาดีๆอยู่ข้างเราทั้งสองคนนี้นะคะ ก็คือพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านเขาเต่าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ขอเสียงกรี๊ดกร๊าดหน่อยแล้ว มาพบกับผู้แจ้งเกิดท่านแรกพบกับคุณครูตู่ครับ วันนี้จะมาร้องเพลงอะไรครับผม
ฮักบ่าวอีสานใต้
ของจินตลาภูลลาภอาสยามเพลงสนุกสนุกอย่างนี้นะครับต้องมีแดนเซอร์แน่นอนเลยพบกับแดนเซอร์สาวสวยครับ
เชิญค่ะ
ตัวน้องนี้คนฮักแท้บ่าวขะแม่บ้องคนชายแดน ตัวน้องนี้คนฮักแท้ผู้บ่าวขะแม่บ้องคนชายแดน อยากได้ไอ้นี่มาควงแขน อยากได้ไอ้นี่มาเป็นแฟนกับบ่าวชายแดนกัมพูชา สาวอีสานเป็นคนฮักแท้เห็นบ่าวขะแม่ฮักจนหมดสิ้น สาวอีสานเป็นคนฮักแท้เห็นบ่าวขะแม่ฮักจนหมดสิ้น แต่ว่าภาษาน้ำอายบ่เป็น แต่ว่าขะแม่น้ำอายบ่เป็น อยากให้สอนร้องเล่นเพลงกลั่นตึม
เป็นยังไงล่ะครับ ทั้งน้ำเสียงและลีลาของอาจารย์ตู่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาระดับมืออาชีพจริง ๆ เลยนะเนี่ยแหมงานนี้ต้องบอกว่าพี่จินก็ไปจินเถอะกลัวที่ไหนใช่ไหมล่ะครับ อาจารย์ตู่
ครูตู่เสียงดีที่สุดเลยค่ะ
ร้องเก่งเหมือนมืออาชีพเลยค่ะ
เก่งสุดๆ ยกนิ้วให้เลยค่ะ
เมื่อกี้ก็ผ่านไปนะครับสำหรับอาจารย์ ตอนนี้มาถึงลูกศิษย์บ้างดีกว่า ขอเสียงปรบมือกรี๊ดกร๊าดให้กับน้องโตหน่อยครับ วันนี้จะมาร้องเพลงอะไรครับผม
จีบได้แฟนตายแล้วจ้า
โอ้โหน้องยิ้มอาสยามครับผม ขอเสียงปรบมือต้อนรับแดนเซอร์ครับผม
แฟนไม่มีแต่ก็เหมือนไม่มีวันหนึ่ ในรอบปีโชคดีถึงได้เจอ สถานะฉันตอนเนี้ยน่ารักยังหวันเวอวันเวอโสดแต่ไม่สนิทไง ประกาศตรงนี้ใครคิดจะชอบกันจ้องจะจีบวันนั้นแต่ยังไม่มีช่อง ชั่วโมงนี้บัดนาวนี่แหละคือเวลาทองไม่ต้องดอมดอมมองมองโอกาสทองแบบใสๆจีบได้แฟนฉันตายแล้วเข้าไปสบายแล้วไม่ต้องไปสนใจ จีบได้แฟนไม่มีแล้วไม่ต้องไปแคร์แล้วจีบกันตามสบาย
เป็นยังไงล่ะครับ เวลารำก็อ่อนช้อย แต่ถึงเวลาจับไมค์ร้องเพลง ก็ต้องบอกว่าน้องตู่ของเราพริ้วจริง ๆ เลยนะแม่คุณสุดยอดจริง ๆ เลยนะ น้องตู่
พี่ตู่นะคะร้องเพลงเก่งขนาดนี้ออกเทปได้เลยค่ะ
ร้องได้เพราะเหมือนกับน้องยิ้มอาสยามเลยค่ะ
ร้องเพลงเก่งอย่างนี้นะคะ อนาคตไกลแน่นอนเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากคุณอมรวันเอี่ยมสำอาง ให้เกียรติมอบเกียรติบัตรให้กับคุณครูตู่แล้วก็น้องตู่นะคะ
ครับผม น้องตู่ครับ โอเคครับ เรายังมี gift set จากแปรงสีฟันซอลมอบให้ด้วยนะครับมอบให้กับน้องตู่ครับ ครับผม อาจารย์ตู่ครับ ต้องขอขอบคุณแปรงสีฟันซอล Active Gum Care แปรงนุ่มแปรงสะอาดไม่บาดเหงือก
และในช่วงหน้าพลาดไม่ได้เลยนะครับ กับอาจารย์วิจิตรไฝสิริจะมาโชว์การเล่นดนตรี ซึ่งเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นต้องบอกว่า อึ้งทึ่งหาครับเพราะล้วนแล้วแต่ทำมาจากของเหลือใช้ในบ้าน จะสุดยอดขนาดไหน จะเป็นยังไงนั้น ติดตามช่วงหน้าครับ
แปรงสีฟันซอลรับแจ้งเกิดทั่วไทย